วันนี้มาชวนทำอาหารฝรั่งกันค่ะ บอกเลยว่าอร่อยมากเป็นสเต็กไก่สไตล์ฝรั่งนะคะ ซอยหัวหอมนะคะ เต่าๆ แล้วก็เราก็มาหั่นมันฝรั่งเป็นแว่นๆแบบนี้นำมันฝรั่งไปต้มนะคะ ให้สุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแล้วเราก็มากรองได้เลย อย่าให้สุกมากเดี๋ยวมันเละ กรองให้สะเด็ดน้ำนะคะ เราก็พักไว้นำมาหมักไก่ค่ะ ในส่วนของไก่นั้นจะเป็นอกไก่นะคะ สไลด์เป็น สามถึงสี่ ชิ้นบางๆแบบนี้นะคะ หมักตามชอบเลยค่ะ มีนาหมักด้วยเกลือพริกไทยนะคะ แล้วก็พริกพริกป่น กระเทียมสับเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็มีซอสมะเขือเทศเข้มข้นหรือ tomato paste นะคะ เราก็พักไว้ประมาณ สิบ นาที เราจะมาทำซอสนะคะ ผัดหัวหอมนะคะกับเนย แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกไปเล็กน้อย น้ำมันมะกอกใครซื้อน้ำมันมะกอกมีนาไปนะ สามารถมาทำอาหารฝรั่งแบบนี้ได้นะ คือกรุบกริบเท่านั้นเอง ใส่แครอทขูดนะคะ ผัดจนเขานิ่ม แล้วเราก็ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ เติมน้ำลงไปค่ะ ละลายแป้งให้เขาเป็นน้ำแบบนี้ เติมนม นมจืดธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ น้ำนมเรากะปริมาณได้เลยนะคะ เสร็จแล้วปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยเท่านั้นเอง ใส่ใบพาสลีย์สับลงไปนะคะ ใครไม่มีไม่ต้องใส่ ใส่วิปปิ้งครีมหรือครีมสด ใครไม่มีใช้นมคาร์เนชั่นแทนได้ แล้วก็ตบท้ายด้วยชีสที่เราชอบได้เลยค่ะ จะเป็นมอสซาเรลล่าชีสก็ได้ เชดเดอร์ชีสแผ่นก็ได้ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เขาก็จะออกเป็นน้ำน้ำนัวๆนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมาก มันฝรั่งต้ม ซอสที่เราทำไว้ แล้วก็ชีส เราจะมาประกอบร่างกันค่ะ คล้ายๆลาซานญ่าเลย แต่ว่าเป็นซอสขาว เราจะไม่ใช้แผ่นแป้ง เราจะใช้ตัวมันฝรั่งแทนนั่นเอง ทำเป็นชั้นแบบนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้เราจะใช้เตาอบใหญ่ เตาอบเล็กก็ได้ เพราะว่าเราจะไปอบอีกรอบหนึ่ง นี่ ช่วงคริสต์มาสแบบนี้นะคะ ทำได้เลยเมนูนี้มีนาบอกเลยว่า อื้อหือมาก หวือหวามาก แล้วเอาไปอบนะคะ ให้ชีสเขาเหลืองก็พอ เสร็จแล้วเรานำไก่ที่เราหมักไว้เนี่ยมาทอดกับเนยให้เหลืองทั้งสองด้าน เมนูนี้เสร็จแล้วนะ ทำง่ายมากใช่ไหม ใครยังไม่อบนะคะ พูดถึงมันฝรั่งเนี่ย ใส่ตู้เย็นไว้ได้เลย พอจะทานค่อยเอามาอบ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ตัดเสิร์ฟแบบนี้ เทคนิคมีอยู่ที่ว่าตอนเราทำซอส ถ้าข้นไปอย่าตกใจ เติมน้ำหรือเติมนมได้เลย แต่ถ้าเหลวเป็นน้ำเลย เอาแป้งเนี่ยนะคะ ผสมน้ำแล้วก็เทลงไปให้เขาหนืดเล็กๆ น้อยๆเป็นพอค่ะ เสร็จเรียบร้อยบอกเลยว่าอาหารอันนี้ดูหรูหรา มีชาติตระกูลมากเลยนะ แล้วก็อร่อยมากค่ะ การันตีจากลูกชายคนเดิม ทุกคนลองทำดูนะคะ สูตรนี้มีนาได้มาจาก อินสตาแกรม ของคนตุรกีที่อยู่เยอรมัน